วันนี้เราจะขึ้นเขาค่ะ วันนี้พาเมลดาน้อยขึ้นเขาไปไหว้หลวงปู่กันค่ะ ที่เราผ่านนี้ก็จะเป็นลานหินปาฏิโมกข์ สถานที่ปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะคะ เข้าไปด้านในเป็นป่า แล้วก็มาปฏิบัติธรรม แต่ของเราจะไปตรงเขาดาสะพวง
เขาดาสะพวง
ถูกต้อง
ตอน
อันนี้ก็จะปลูกปาล์มปลูกมัน แล้วก็สวนยางเนาะเยอะอยู่ เขาเรียกแต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นดง เป็นป่าเป็นดง ดงนี่ก็หมายถึงป่า
โอ้
โอ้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  คุณตาเกือบล้มไหมล่ะ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปผาตะลุ่งใช่ไหมคะ ที่หลายๆ คนเข้ามาดูวิวดูหมอก แต่เราจะเลี้ยวซ้ายค่ะ ไปวัดเขาดาสะพวง อ๋อ ทมอโรย เออ ไปทมอโรย ถ้าเลี้ยวขวา ที่เขามาดูหมอก มาดูอะไรบนภูเขา มีอะไรอยู่ข้างบน ถนนหนทางก็จะลำบากหน่อยนะคะทุกคน โอ้โห เอ้ย ขึ้นได้ไหม อันนี้ก็จะเป็นสวนป่าโยคะ พามะเหวมาปล่อยป่า มะเหวอยู่ไหมในป่า
ไม่
เอ้า ทำไมไม่อยู่
อยู่
ทำไมไม่อยู่
มีเต็นท์มา
หืม
มีเต็นท์มา
มีเต็นท์มา ต้องมากางเต็นท์นอนเหรอ
ไม่เอาหมอนมา
มะเหวจะมาอยู่ไหม โอ้ย ใครจะมาเก็บเห็ดก็มาเด้อ
เก็บเห็ดคนเดียวเลย เวลากลับบ้านเดินไปเอง
กลับบ้านวินเดินไปเอง ตอนนี้ที่บนเขาเขาจะมีงานกฐินนะคะ ก็จะมีผู้คนมาบ้าง หลากหลาย ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ก็จะมาเยอะหน่อยข้างด้านบน โอ้ อันนี้รถมาขายอะไรมะเบ รถเขามาขายอะไร มาขายลูกชิ้นทอด เออ รถขายลูกชิ้น
แล้วรถหนูล่ะ
รถนู้นมาขายอะไร ขายผลไม้ อันนี้ก็จะเป็นลานหลวงปู่เทพอุดร
สาธุ
สาธุ เก่งจังเลยมะเบ สาธุ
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 สาธุหรือสาคุลูก
สาธุ
ถึงแล้วค่ะ วัดเขาดาสะกวง พระที่อยู่ด้านหน้าคือ พระมหาเจดีย์
มาไกลมาก เอ๊ะ ไปไหนอีก
ยังไงเดี๋ยววารุณีจะนำความคืบหน้ามาฝากในตอนต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ